นี่ นายชีวจริยธรรมคืออะไรหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเรามาเรียนรู้กันเถอะ ชีวจริยธรรม หมายถึง
การปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตอย่างมีคุณธรรม ไม่ทำร้ายหรือทำอันตรายต่อสัตว์ หรือมนุษย์เพื่อการศึกษาหรือการวิจัย จรรยาบรรณในการใช้สัตว์ทดลอง สำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติ ได้กำหนดจรรยาบรรณการใช้สัตว์เพื่องานวิจัย งานสอน งานทดสอบ และงานผลิตชีววัตถุไว้ดังนี้ หนึ่ง. ผู้ใช้สัตว์ต้องตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตสัตว์ สอง. ผู้ใช้สัตว์ต้องตระหนักถึงความแม่นยำของผลงาน โดยใช้สัตว์จำนวนน้อยที่สุด สาม. การใช้สัตว์ป่าต้องไม่ขัดต่อกฎหมายและนโยบายการอนุรักษ์ป่า สี่. ผู้ใช้สัตว์ต้องตระหนักว่าสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับมนุษย์ ห้า. ผู้ใช้สัตว์ต้องบันทึกการปฏิบัติต่อสัตว์ไว้เป็นหลักฐานอย่างครบถ้วน
ประเด็นหลักๆของเรื่องชีวจริยธรรมมีดังนี้ หนึ่ง. การโคลนนิ่งคือการพิจารณาว่าการสร้างสำเนาของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์ หรือมนุษย์ มีความถูกต้อง เหมาะสม และเคารพคุณค่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ โดยมองผ่านหลักจริยธรรม เช่น สิทธิ ความเป็นส่วนตัว ศักดิ์ศรีมนุษย์ ความยุติธรรม และผลกระทบต่อสังคม ข้อดีของการโคลนนิ่ง เมื่อทำการโคลนพืชและสัตว์ขึ้นมาจำนวนมาก เท่ากับเป็นการเพิ่มปริมาณพืชและสัตว์ให้เพียงพอกับความต้องการทางเศรษฐกิจ และการโคลนทำให้ได้พืชและสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนต้นแบบทุกประการทำให้สามารถคัดเลือกพันธุ์พืชและสัตว์ที่ดีๆ โดยไม่ต้องกลัวการกลายพันธุ์ การโคลนนิ่งยังใช้ในการคิดค้นยาตัวใหม่ๆ เนื่องจากสัตว์และพืชที่เกิดจากการโคลนจะมีพันธุกรรมเหมือนกัน ดังนั้นทำให้ผลการทดลองยามีความถูกต้องมากยิ่งขึ้น
การโคลนมนุษย์เพื่อประโยชน์ ประโยชน์ข้อนี้เป็นที่ยอมรับได้ยาก เนื่องจากเป็นประโยชน์เฉพาะผู้คน และการโคลนนิ่งยังช่วยให้ครอบครัวที่ไม่มีบุตรสามารถมีบุตรได้
ข้อจำกัดของการโคลนนิ่ง เมื่อทำการโคลนพืชและสัตว์ขึ้นมามาก จะทำให้ขาดความหลากหลายทางสายพันธุ์
ในพืชและสัตว์ที่เกิดการโคลนนิ่ง จะต้องใช้สารเคมีและฮอร์โมนต่างๆ ดังนั้น สารเคมีและฮอร์โมนบางชนิดจะตกค้างอยู่ในเซลล์ เมื่อนำมาบริโภคอาจจะเกิดผลร้ายแรงต่อผู้บริโภคได้ ในแง่ของการโคลนเพื่อนำอวัยวะมาใช้ เช่นหัวใจ ปอด จะเป็นการโคลนเพื่อมาฆ่า ถือว่าผิดศีลธรรมอย่างมาก ถ้ามีการโคลนมนุษย์ขึ้นมาเพื่อในวัตถุประสงค์ต่างๆ เด็กที่เกิดมาจะถือว่าสถานภาพเป็นอะไร และเมื่อเด็กเหล่านี้ขาดความรักและการดูแลเอาใจใส่ทำให้ต่อไปอาจเป็นปัญหาทางสังคมได้ การทำแท้ง หมายถึงการพิจารณาการยุติการตั้งครรภ์โดยใช้หลักจริยธรรมชีวการแพทย์ และปรัชญาชีวิต เพื่อประเมินว่าควรทำหรือไม่ควรทำได้ในสถานการณ์ใดและอย่างไร โดยคำนึงถึงสิทธิของผู้หญิง สุขภาพและศักดิ์ศรีชีวิตของทารกในครรภ์ ข้อดีของการทำแท้ง ปลอดภัยต่อแม่ถ้าทำถูกวิธี เสริมสิทธิและเสรีภาพของผู้หญิง ลดปัญหาสังคมเช่น เด็กไม่พร้อม ป้องกันโรคร้ายแรงทางพันธุกรรม ข้อเสียของการทำแท้ง ขัดต่อหลักศีลธรรม หรือศาสนาบางกลุ่ม มีผลกระทบทางจิตใจ เสี่ยงต่อสุขภาพ หากทำอย่างไม่ปลอดภัย เปิดโอกาสให้เกิดการใช้ทำแท้งซ้ำ โดยไม่มีการคุมกำเนิด อาวุธชีวภาพ คือการนำเชื้อโรคหรือสารพิษจากจุลชีพ มาใช้ทำร้ายมนุษย์ สัตว์ หรือพืช ข้อดี หนึ่ง ใช้ต้นทุนต่ำกว่าสงครามแบบอื่น เมื่อเทียบกับอาวุธนิวเคลียร์หรือสงครามอาวุธทั่วไป สอง มีอานุภาพทำลายสูง เชื้อโรคบางชนิดแพร่กระจายได้รวดเร็ว ทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่อนแอ ข้อเสีย หนึ่ง ไม่สามารถควบคุมเป้าหมายได้ เชื้อโรคแพร่ไปยังผู้บริสุทธิ์ เด็ก สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุโดยไม่เลือกหน้า สอง เสี่ยงก่อให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ ส่งผลกระทบต่อประชากรโลก ไม่ใช่แค่คู่สงคราม สาม สร้างผลกระทบระยะยาวต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศ เชื้อบางชนิดอาจแพร่ไปสู่สัตว์หรือพืชทำให้ธรรมชาติเสียสมดุล การฉีดฮอร์โมนให้สัตว์ คือการให้สัตว์ได้รับฮอร์โมนสังเคราะห์ หรือฮอร์โมนธรรมชาติ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเฉพาะ เช่น เร่งการเจริญเติบโต เพิ่มน้ำนม ควบคุมการสืบพันธุ์ ปรับคุณภาพเนื้อสัตว์ มักพบในโคเนื้อ โคนม สุกร และไก่
ข้อดี หนึ่ง เพิ่มผลผลิตเร็วขึ้น เช่น โคเนื้อโตไวขึ้นลดต้นทุนเลี้ยง สอง เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตน้ำนม ทำให้ปริมาณน้ำนมมากขึ้นในระยะเวลาสั้น สาม ใช้ควบคุมการสืบพันธุ์ เช่น ทำให้สัตว์เป็นสัตว์พร้อมกัน ช่วยจัดการฟาร์ม สี่ ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหาร โดยเพิ่มปริมาณเนื้อและน้ำวนในตลาด ข้อเสีย หนึ่ง เกิดความเครียดเจ็บปวด สอง ความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์และอายุสั้นลง สาม โรคเต้านมอักเสบในโคนม เมื่อใช้ฮอร์โมนเพิ่มน้ำนม สี่ ผู้บริโภคไม่เชื่อมั่นมาตรฐานอาหาร สัตว์ทดลอง สัตว์ทดลองหมายถึง สัตว์ที่ถูกนำมาใช้ในการทดลอง วิจัย พัฒนายา เครื่องสำอาง วัคซีน หรือศึกษากระบวนการทางชีววิทยา ข้อดี หนึ่ง. ช่วยพัฒนายาและวัคซีน โรคหลายชนิดรักษาได้เพราะสัตว์ทดลอง เช่นผ่าตัดหัวใจ วัคซีนโปลิโอ สอง. ช่วยทดสอบความปลอดภัย ลดความเสี่ยงต่อมนุษย์ก่อนทดลองจริง สาม. ทำความเข้าใจกลไกโรค ช่วยศึกษาโรคเกี่ยวกับระบบประสาท หัวใจ มะเร็ง เป็นต้น สี่. มาตรฐานทางกฎหมาย หลายประเทศกำหนดให้ต้องผ่านการทดสอบในสัตว์ก่อน จึงเข้าสู่ทดลองกับมนุษย์ ข้อเสีย หนึ่ง. เจ็บปวด เครียด หรือมีผลข้างเคียงจากการทดลอง ต้องถูกเลี้ยงในที่จำกัด สอง. ร่างกายสัตว์ไม่เหมือนมนุษย์ทั้งหมด ผลบางอย่างอาจไม่ตรง สาม. ความขัดแย้งระหว่างประโยชน์มนุษย์กับศีลธรรมต่อสัตว์ สี่. ผู้บริโภคหลายกลุ่มไม่ยอมรับ ขอบคุณที่รับชมครับ